ก่อนได้มีโอกาสคุยธรรมะกับเพื่อนเรื่องพระนิพพานว่านิพพานแล้วจะไม่สามารถกลับมาเกิดใหม่ได้ เพราะจะไปอยู่ในระบบอสังขตะหรือที่ที่ไม่มีการปรุงแต่งแต่ก็เกิดคำถามขึ้นมาว่าการที่ รู้ว่าไม่มีการปรุงแต่งก็คือการปรุงแต่งหรือเปล่า คือรู้และเห็นว่าไม่มีการปรุงแต่งแต่คือการปรุงแต่งหรือไม่ครับเรื่องผมควรจะ เข้าใจอย่างไรดีครับ มันเป็นอย่างนี้ความรู้กับสิ่งที่ถูกรู้ต้องแยกให้ออกตัวที่เข้าไปรู้กับตัวที่ถูกรู้เนี่ยเราต้องเข้าใจว่าคำว่าปรุงแต่งนั่นคือระบบหรือส่วนที่ เป็นสังคตะที่อยู่ในระบบของชีวิตระบบของสังคตะจะมีระบบของการปรุงแต่งมีทั้งรู้อยู่ในนั้นด้วยเรารู้ก็คือตัวปรุงแต่งคือเรื่องระบบของการปรุงแต่งคือส่วนหนึ่งของการปรุงแต่งนั่นเองจะเป็นการรู้แบบญาณรู้แบบวิญญาณรู้แบบสติระลึกรู้รู้แบบปัญญารอบรู้รู้แบบอริยสัจคือรู้คือรู้แบบพุทธะจะรู้อย่างไรก็ตามคือระบบของการปรุงแต่งพระนิพพานจะถูกรับรู้ผ่านญาณทัศนะของตัวบุคคล การรับรู้ผ่านญาณทัศนะของตัวบุคคลเนี่ยแสดงว่านิพพานเป็นสิ่งที่ถูกรู้ตัวรู้ นะคือระบบของสังคตะที่เข้าไปรู้ตัวสังคตะ ไม่ได้เป็นการปรุงแต่ง แต่ตัวรู้คือตัวปรุงแต่งแต่ตัวรู้ที่ไปรู้การไม่ปรุงแต่งตัวรู้นั้นแม้จะเป็นตัวปรุงแต่งแต่สิ่งที่ถูกรู้ไม่ใช่การปรุงแต่ง ประเด็นก็คือถ้าเราไม่ได้ยึดความรู้นั้น เราก็ไม่ได้ถูกปรุงแต่งเพราะอะไรเพราะจุดประสงค์ของการปฏิบัติเพื่อรู้แจ้งพระนิพพานพอรู้แจ้งพระนิพพานมันจะทำลายการปรุงแต่งอัตโนมัติพูดง่ายๆว่ามันจะทำลายการยึดถือเองอัตโนมัติบุคคลผู้รู้พระนิพพานแล้วจะไม่มีการยึดถือไม่มีการปรุงแต่งใดๆเพราะเขารู้แล้วเขาจะไม่ปรุงแต่งเรื่องพระนิพพาน คนที่ยังไม่รู้พระนิพพานเขาจึงปรุงแต่งเรื่องพระนิพพานมันนิพพานเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ปรุงแต่งขึ้น ด้วยความรู้ความเข้าใจแบบไหนก็ตามนะถือว่าเป็นการปรุงแต่งขึ้นแต่นิพพานที่ถูกรู้แจ้งแล้วด้วยความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้องของจิต แม้จะต้องอาศัยญาณทัศนะก็ตามเพราะฝั่งที่รู้เนี่ยมันเป็นฝั่งของสังคตะฝั่งที่ถูกรู้คือเป็นฝั่งของอสังขตะแต่มีกระบวนการของการเข้าไปรู้คืออริยมรรคอริยมรรคเป็นสังคตะเพื่อดับสังคตะ พูดง่ายๆเป็นสังคตะที่ดับการปรุงแต่งทั้งปวงฉะนั้นความรู้ของจิตที่เกิดด้วยอำนาจของอริยมรรค แม้จะรู้นิพพานอยู่และในส่วนของสังคตะอยู่แต่เป็นสังคตะเพื่อดับสังคตะไม่ใช่สังคตะเพื่อสืบต่อสังคตะให้เข้าใจอย่างนั้น